มอบเพลงนี้ให้กับทุกท่านนะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึง คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะเหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี อาโยกสวยๆค่ะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิก็ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวนะเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลจดจำประจำต้องตำเล่าเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ่ย สวยงามจริงๆนะคะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิก็ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวนะเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลจดตำประจำต้องตำเล่าเอาต รามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่เอ้าไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริง วิธี วิเศษเหลือลายไปซื้อมะละกอลูกพอ เหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริก กระเทียมยอดเยี่ยมใส่ไปน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี อย่าลืมน้ำตาลปี๊บนะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นทองดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วสิเสร็จสับแล้วสิก็ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวนะเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลยำตรับประจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริง อย่าลืมไก่ย่างนะ
วางให้ถูกตำแหน่งนะครับว่า เดี๋ยวชิมผิดนะครับวางให้ถูกตำแหน่ง
วางเจ้าอ่อนสู้ตายสู้ตายแล้ว
อย่าให้สากหลุดมือนะ
ใช่ใช่ใช่ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นทองดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิก็ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวนะเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลยกตำประจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริง
ครับตอนนี้คณะกรรมการเดินสำรวจแล้วนะครับ เดินให้คะแนนแล้วนะครับ กำหนดเวลาระยะ6 นาที
อุ้ยสวยจังเลยอะ
หรือว่า2 บทเพลง ครับ
เนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เป็นเริ่มต้นจากการตำไทย
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ยสวยสวย สวยจังสวยจังพกมา โอ้โหโอ้โห
ใช้เสียงดนตรีเป็นหลักนะครับ2 เพลง ก็เวลาโดยประมาณ6 นาที ดนตรีไม่ต้องหยุดเลยนะครับต่อเนื่อง ใช้เวลาต่อเนื่องแบบ6 นาที ระวังสากจะไปโดนหัวคณะกรรมการด้วยนะครับ ผมเห็นแล้วก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย หัวสากหลุดมือ สุดยอดนะครับสุดยอด บางคนก็อาศัยสากใหญ่และครกใหญ่นะครับ มาเป็นหลักไว้ก่อน เล่นของใหญ่ไว้ก่อน